บทที่ แปดร้อยเก้าสิบ แล้วจะเป็นอะไรได้อีกเล่า แน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกับตระกูลเฟิงอยู่แล้ว ในรัฐกวนหนิง ก็ถือว่ามีอำนาจไม่น้อยกระมัง เฟิงเย่ เอ่ยอย่างไม่ต้องคิด รัฐกวนหนิง มันคือเขตเมืองใด หานลี่หรี่ตาคู่นั้นลง เขตรัฐต่างๆที่ใช้ชื่อว่ากวนหนิง ในด้าจิ้น มีอยู่สองสามเขตจริงๆ แต่ตระกูลเฟิงในรัฐกวนหนิง กลับมีอยู่แค่ในเขตเหลียว เขตเดียว เฟิงเย่มองไปแวบหนึ่งด้วยแววตาประหลาดใจ ดูเหมือนว่าจะตกตะลึงระคนสงสัยกับคำถามที่ละเอียดยิบขนาดนี้ของหานลี่ หานลี่ กลับพยักหน้าอย่างไม่สนใจ ไม่ได้ซักถามเรื่องตระกูลเฟิงต่อ กลับชี้ไปหยกก้อนนั้นแล้วเอ่ยว่า เจ้าได้ของสิ่งนี้มาอย่างไร มีที่มาหรือไม่ นี่คือหยกเสี้ยวสนธยา ท่านพ่อมอบให้ข้าน้อย เพื่อเป็นของยืนยันตัวตนตระกูลเฟิง สหายถามถึงเจ้าของสิ่งนี้ทำไม เฟิงเย่ เอ่ยด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ของยืนยัน หรือว่าลูกศิษย์ตระกูลเฟิงของพวกเจ้า มียุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดคนละชิ้น หานลี่เหลือบตามองชายหนุ่มแวบหนึ่ง แล้วเอ่ยถามอย่างไม่อยากเชื่อ แน่นอนว่าไม่ใช่ ตระกูลเฟิงทั้งตระกูล มีของยืนยันเช่นนี้แค่ สามสี่ ชิ้น ลูกศิษย์ที่ไม่ได้สืบสายโลหิต ไม่อาจมีของชิ้นนี้ได้ เฟิงเย่ส่ายศีรษะ เช่นนั้นก็หมายความว่า เจ้ามีตำแหน่งฐานะในตระกูลเฟิง ข้าเป็นลูกชายคนโตของผู้นำตระกูลเฟิง ถ้าหากไม่เกิดเรื่องอะไรที่คาดไม่ถึงขึ้น อีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ก็ต้องสืบทอดตระกูลเฟิง เฟิงเย่หยักมุมปากเล็กน้อย แววตาฉายแววเจ็บปวดออกมาเมื่อเอ่ย เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หานลี่ก็รู้ว่าเป็นอย่างที่คิดเอาไว้ อีกฝ่ายเป็นตัวปัญหาจริงๆด้วย ดูแล้วตระกูลเฟิงคงจะเกิดปัญหาอะไรสักอย่างขึ้น
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตนเอง หานลี่จึงไม่ได้ถามถึงเรื่องนี้อีก กลับจ้องไปยังชายหนุ่ม ถามถึงปัญหาที่ตนเองอยากรู้มากที่สุด ตระกูลเฟิงของพวกเจ้าและสำนักพุทธของต้าจิ้นเกี่ยวข้องกันอย่างไร อย่าบอกแล้วว่าไม่รู้อะไรเลย ในเมื่อสิ่งของยืนยันสามารถเปล่งไอวิญญาณสำนักพุทธได้ถึงขนาดนี้ จะต้องเกี่ยวข้องกันแน่ สำนักพุทธกับตระกูลเฟิงของพวกเรามีต้นกำเนิดมาจากที่เดียวกัน บรรพพลคนหนึ่งของตระกูลเฟิง เคยเป็นลูกศิษย์ของวัดพันลำแสงในกวนหนิง และวัดพันลำแสงนั้นก็เป็นหนึ่งในสาขาย่อยของสำนักตาข่ายสีทองของสำนักพุทธ สิ่งที่ตระกูลเฟิงของพวกเราฝึกฝน ก็คือเคล็ดวิชาสำนักพุทธ แต่เมื่อสองสามร้อยปีก่อน ที่วัดพันลำแสงย้ายออกจากเขตเหลียว กลับไปยังพักตนเอง ลูกศิษย์ตระกูลเฟิงอย่างพวกเราก็เปลี่ยนมาฝึกเคล็ดวิชาของนักปราชญ์เฟิงเย่พลันตกตะลึง แต่ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ พลางเอ่ยตอบอย่างสบายสบาย หาลี่ได้ยินแล้วกลับรู้สึกดีอกดีใจขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักวัดพันลำแสงอะไรนั่น แต่พรรคตาข่ายสีทองกลับเคยได้ยินจริงๆ สำนักพุทธน่าจะเป็นหนึ่งในสี่มหาสำนักของต้าจิ้น ดูแล้วในอดีตตระกูลเฟิงคงจะฝึกฝนเคล็ดวิชาสำนักพุทธอย่างแท้จริง เคล็ดวิชาสำนักพุทธเหล่านี้ เจ้ารู้จักทั้งหมดหรือไม่ หาลี่ซักถามต่อขน้อยไม่อยากฝึกฝนเคล็ดวิชาสำนักพุทธ จะจำคาถาเหล่านั้นได้อย่างไร แต่ตระกูลเฟิงของพวกเรายังคงรักษาวิธีการฝึกบำเพ็ญเพียรเหล่านี้เอาไว้ หลังจากลังเลเล็กน้อย เฟิงเย่ก็เอ่ยตอบกลับ เวลานี้เขาดูออกว่า ผู้ที่มีฝีมือลึกล้ำยากจะคาดเดาเบื้องหน้า ดูเหมือนว่าจะรู้สึกสนใจเคล็ดวิชาสำนักพุทธ
ต้องเข้าใจว่า ถึงแม้ว่าขั้นสุดท้ายของเคล็ดวิชาสำนักพุทธจะน่าอัศจรรย์ แต่ความเร็วในการฝึกฝน ก็เชื่องช้าและทารุณอย่างสุดๆ แต่กลับมีชื่อเสียงในโลกของผู้บำเพ็ญเพียรต้าจิ้น ผู้ที่ยอมฝึกฝนเคล็ดวิชาสำนักพุทธ เป็นเคล็ดวิชาหลัก ก็มีอยู่ไม่มากนัก
เจ้าเด็กน้อย หาน เจ้าถามถึงบรรพชนของเขาสิ ว่าฝึกฝนจนถึงขั้นไหน หลอมพระธาตุได้หรือยัง มีเพียงผู้ที่หลอมพระธาตุได้ในสำนักพุทธเท่านั้น ถึงจะสามารถกำจัดไอมารได้ จู่ๆเทพขับเคลื่อนพลันเอ่ยปากเตือนสติ ข่าวลือเกี่ยวกับพระธาตุหาลี่รู้มาจากในตำราที่ศึกษาก่อนมาต้าจิ้นตั้งนานแล้ว พระธาตุคือสิ่งที่คนในสำนักพุทธพึงมี บ้างก็เกิดขึ้นตอนที่อยู่ในระดับหลอมรวม บ้างกลับเพิ่งจะฝึกฝนได้ตอนบรรลุระดับก่อกำเนิด ดูเหมือนว่าจะไม่มีกฎที่ตายตัว มันเป็นสิ่งที่ลึกลับมากสำหรับผู้บำเพ็ญเพียรนอกสำนักพุทธ แต่สิ่งที่มั่นใจได้แน่ก็คือ เคล็ดวิชาและความสามารถที่ลึกล้ำจำนวนมากของสำนักพุทธ จะสำแดงออกมาได้ก็ต่อเมื่อมีพระธาตุแล้ว ดังนั้น หากเป็นคนในสำนักพุทธที่หลอมพระธาตุได้ ถึงแม้ว่าผู้บำเพ็ญเพียรพรรคอื่นๆ จะมีพลังยุทธเหนือกว่าอีกฝ่ายก็ยังหวาดกลัว
หานลี่พยักหน้าอย่างเงียบๆ เอ่ยถามคำถามเดียวกันกับเฟิงเย่ พระธาตุบรรพชนของข้าเคยหลอมสิ่งนั้นได้จริงๆ หากไม่ใช่เพราะมีข้อจำกัดด้านอื่น ในการบรรลุระดับก่อกำเนิด เกรงว่า บรรพชนคงไม่ก่อตั้งตระกูลเฟิงด้วยความท้อแท้หรอก เฟิงเย่ได้ยินก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะตอบกลับ หานลี่รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น ดูแล้วโชคชะตาของเขาคงไม่เลวนัก ยังไม่ทันได้เข้าไปในต้าจิ้น ก็หาวิธีกำจัดไอมารพบแล้ว เมื่อขบคิดมาถึงตรงนี้ หานลี่ก็ยิ้มน้อยๆออกมา สีหน้าผ่อนคลายลง ตอนนี้ข้ายังมีข้อสงสัยอีกข้อหนึ่ง หากตอบได้ก็จบแล้ว สหายอยากรู้อะไร ถามมาได้เลย เฟิงเย่ฝืนยิ้มขณะเอ่ย
เจ้าเป็นเพียงผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณคนหนึ่ง เหตุใดถึงถูกคนผู้นั้นใช้พิษเทวสะจัดการกับเจ้า ต้องเข้าใจว่า ทศพิษนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากกว่าลูกกลอนหายากซะอีก ถ้าหากเขาคิดจะจับเจ้าเป็นๆ ก็คงไม่ใช้พิษชนิดนี้ แต่ถ้าหากอยากสังหารเจ้าจากพลังยุทธระดับหลอมรวมของเขา ก็ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนี้ หาลี่เอ่ยถามสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจอย่างเชื่องช้า ที่แท้ก็เรื่องนี้นี่เอง สหายไม่รู้หรอกว่า ความจริงแล้วเจ้าโจรเฝิงเจินนั่น คือผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษสายมารที่ตระกูลเฟิงของพวกเราเคยไว้ชีวิต ตอนนั้นเป็นเพราะเขาไปล่วงเกินชนชั้นสูงผู้หนึ่งจึงถูกไล่สังหาร เพื่อรักษาชีวิตจึงยอมเป็นคนใช้ของตระกูลเรา แม้กระทั่งยอมเปลี่ยนชื่อ เวลานั้นท่านปู่ของข้ายังไม่ตาย ตระกูลเฟิงถือได้ว่ารุ่งเรืองมาก จึงปกป้องเจ้าโจรนั้นเอาไว้ และก่อนหน้านี้เจ้านั่นก็รับหน้าที่ทำการค้ากับชนเผ่าต่างๆของคนถูอู้ ที่ข้ามาที่นี่ก็เพราะมาตามหาเขา แต่คิดไม่ถึงว่าเจ้าโจรนั่นจะไปอยู่ข้างตระกูลคง แล้วหลอกให้ข้ามาที่นี่ ส่วนพิษเทวสะนั้นแน่นอนว่าบนร่างของเขาถูกตระกูลเฟิงของพวกเราลงอาคมเคล็ดวิชาลับเอาไว้ ขอแค่เป็นผู้สืบทอดสายเลือดระดับสร้างปราณขึ้นไปของตระกูลเฟิง ก็สามารถควบคุมเขาได้ หากไม่ใช่เพราะเขาใช้พิษเทวสะนี้ลอบโจมตีข้า ข้าจะไม่มีกำลังต่อกรกลับเลยสักนิดได้อย่างไร หาลี่ได้ยินเฟิงเย่เอ่ยถึงเรื่องนี้ สีหน้าก็อดที่จะเคร่งขรึมลงไม่ได้ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ได้ยินว่าพิษเทวสะนี้เป็นพิษที่ไร้รูปไร้สี และยิ่งไปกว่านั้น ชั่วพริบตาก็อาบไปทั่วร่าง ทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำหมดสติได้ในทันที ตระกูลข่งนั่น ดูแล้วคงจะเป็นศัตรูกับตระกูลเฟิงของพวกเจ้าสินะ หาลี่เอียงศีรษะ เอ่ยยังสงสัย
ใช่แล้ว ตระกูลคง ตระกูลจาง ตระกูลจิน และตระกูลเฝิงของพวกเรา เป็นสี่ตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ในรัฐกวนหนิง แต่เดิมนั้นต่างไม่ข้องแวะกัน คิดไม่ถึงว่าช่วงนี้ตระกูลเฝิงของพวกเราจะอ่อนแอลง ตระกูลคงก็รวมมือกับอีกสองตระกูล ลงมือกับตระกูลเฝิงของพวกเราอย่างลับๆ เฟิงเย่เอ่ยมาถึงตรงนี้ ใบหน้าก็เผยสีหน้าดุร้ายออกมา เขาเป็นคุณชายคนหนึ่งของตระกูล เวลานี้ต้องมาเร่ร่อนอยู่ในทุ่งหญ้า แล้วยังมาถูกสังหารอีก แน่นอนว่าจึงเกลียดสามตระกูลนี้จนกัดฟันกรอด ข้าไม่อยากรู้ว่าตระกูลของพวกเจ้าทั้งสามเป็นอย่างไร แต่คำตอบของเจ้าก็ทำให้ข้าค่อนข้างพอใจ ตอนนี้ก็คุยเรื่องยาวิเศษไพศาลได้แล้ว ลูกกลอนชนิดนี้ข้ามีอยู่ไม่มากนัก น่าจะยังมีอยู่อีกสิบกว่าเม็ด เพียงพอให้เจ้ายื้อเวลาไปได้อีกสิบกว่าวัน ทว่ายาชนิดนี้ทุกเม็ดล้วนมีมูลค่าสองสามพันศิลาวิเศษ เจ้าซื้อไหวหรือ หานลี่เอ่ยอย่างราบเรียบ สองสามพันศิลาวิเศษ ถึงแม้ว่าในใจจะคาดเดาเอาไว้แล้ว เฟิงเย่ก็ถูกราคาทำให้ตกตะลึง นั่นเท่ากับราคาของยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดชิ้นหนึ่งเลยนะ ได้ ข้าซื้อ แต่ใบหน้าครุ่นคิดของเฟิงเย่ก็ฉายแวบผ่านไปเพียงชั่วครู่ และกัดฟันตอบตกลง ในตัวของเจ้ามีศิลาวิเศษอยู่สองสามหมื่นก้อนหรือ หานลี่ขมวดคิ้ว หลังจากพิจารณาชายหนุ่มสองสามครั้ง ก็เอ่ยพร้อมกับอมยิ้ม เขาไม่เชื่อว่าในตัวของอีกฝ่ายจะมีศิลาวิเศษจำนวนมากขนาดนั้น ในตัวข้าไม่มีศิลาวิเศษขนาดนั้น แต่ข้าจะใช้กุญแจลับตระกูลเฝิงค้ำประกันไว้ เฝิงเย่ดึงกุญแจที่ห้อยคอออกมา ส่งให้อย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย ดูจากท่าทางแล้วคงคิดเอาไว้นานแล้ว
กุญแจลับของตระกูลเฟิง หานลี่จ้องไปยังกุญแจดอกนั้นโดยไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ไม่ได้มีเจตนาจะรับมาในทันที แต่เขารู้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นฝ่ายอธิบายแทน ใช่แล้ว นี่เป็นสิ่งที่ใช้เปิดอุโมงค์ลับ ที่มียุทธภัณฑ์ ซึ่งตระกูลเฟิงของพวกเราเก็บซ่อนเอาไว้มานับพันปี ในฐานะที่ข้าเป็นผู้สืบสายเลือดของตระกูลเฟิง วันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในตระกูลเฟิง ท่านผู้นำตระกูลให้ข้านำกุญแจดอกนี้หนีออกมา ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เคยไปที่นั่น แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านใน มีค่ามากกว่าสองสามหมื่นศิลาวิญญาณแน่ เฟิงเย่เอ่ยอย่างเยือกเย็น
เอาสิ่งนี้มาค้ำประกัน ข้าจะมั่นใจได้อย่างไรว่ามันเป็นของจริง ต่อให้เป็นของจริง จะเอามันมอบให้ข้า หรือว่าไม่อยากให้ตระกูลเฟิงกลับมาเรืองอำนาจอีกครั้งแล้ว ฮาลี่เอ่ยด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก ทำให้ผู้คนมองไม่ออกว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ยังมีอะไรให้กลับมาเรืองอำนาจอีก จากที่ข้ารู้ นอกจากข้าแล้ว ตระกูลเฟิงคนอื่นๆ ที่หนีออกมาได้ ก็ล้วนเป็นเพียงคนรับใช้และลูกศิษย์สายนอกเท่านั้น เวลานี้ศิษย์ที่สืบสายเลือดก็เหลือข้าเพียงคนเดียวแล้ว มิเช่นนั้น ตอนนั้นข้าคงรวบรวมคนในตระกูลไปนานแล้ว จะวิ่งมาที่ทุ่งหญ้านี้เพียงลำพังทำไม การตายครั้งนี้คือการตัดขาสายโลหิตของตระกูลเฟิง สุดท้ายคนตระกูลคงก็จะได้รับประโยชน์จากอุโมงค์ลับ สุดท้ายพวกเขาก็จะหาร่องรอยพบ เช่นนั้นไม่สู้ใช้ช่วยชีวิตข้าจะดีกว่าหรือ
ถ้าหากภายในสิบวันข้ายังหาวิธีถอนพิษนี้ไม่ได้ อุโมงค์ลับนี้ก็มอบให้สหายก็แล้วกัน ยังดีเสียกว่าตกไปอยู่ในมือของตระกูลคง นอกจากนี้เคล็ดวิชาสำนักพุทธที่พี่หานอยากได้ที่สุด ก็อยู่ในอุโมงค์ลับนั้นเช่นกัน
เฟิงเย่เผยสีหน้า หานลี่เงียบกริบพลางขบคิด หลังจากผ่านไปชั่วครู่ ถึงได้เอ่ยขึ้นอย่างเยือกเย็นว่า
เอาละ เจ้าใช้กุญแจดอกนี้มาแลกกับยาลูกกลอนได้ ทว่าก่อนหน้านั้น เจ้าต้องให้ความร่วมมือกับข้า ให้ข้าได้ค้นหาข้อมูลจากจิตใต้สำนึกของเจ้าก่อน ว่ากุญแจและเคล็ดวิชาสำนักพุทธเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ข้าน้อยไม่อยากถูกคนหลอกลวง ค้นวิญญาณ นั่นมันใช่ว่าต้องอยู่ในระดับก่อกำเนิดถึงจะทำได้หรือ ท่านจะไปทำได้ได้อย่างไร เมื่อได้ฟังคำพูดเฟิงเย่ก็มีสีหน้าซีดขาว เผยสีหน้าหวาดกลัวออกมา ค้นวิญญาณโดยไม่เต็มใจ แน่นอนว่าต้องมีพลังยุทธระดับก่อกำเนิดขึ้นไป แต่ถ้าหากผู้ที่ถูกค้นยอมร่วมมือ ก็ไม่จำเป็นต้องยุ่งยากขนาดนั้น และยิ่งไปกว่านั้น เคล็ดวิชาลับนี้ไม่เหมือนกับเคล็ดวิชาค้นวิญญาณธรรมดาธรรมดา ถึงแม้ว่าพลังยุทธระดับสร้างปราณจะไม่มีทางค้นหาอะไรที่ซับซ้อนได้ แต่การตัดสินเรื่องบางเรื่องว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จากจิตใต้สำนึกนั้น ก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายนัก หานลี่เม้มริมฝีปาก ทันใดนั้นก็เปิดปากเผยฟันขาวราวกับหิมะออกมา เปล่งแสงเย็นเยียกสว่างวาบ เมื่อเห็นหานลี่มีสีหน้าเช่นนี้ เฟิงเย่ก็อดที่จะรู้สึกหนาวสะท้านไม่ได้ ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของตระกูลอย่างเขา แน่นอนว่าจึงรู้ถึงความน่ากลัวของการค้นวิญญาณ ในสถานการณ์ปกติแล้ว ไหนเลยจะตอบตกลงกระทำเรื่องที่อันตรายขนาดนี้ แต่เมื่อก้มศีรษะลง มองมือที่ดำสนิททั้งสอง ก็ตอบรับอย่างไม่ต้องขบคิด เวลานั้นมีแต่ความรู้สึกจนปัญญา เยี่ยม ข้าจะยอมร่วมมือกับท่าน แต่ท่านค้นได้เพียงเรื่องอุโมงค์ลับและสำนักพุทธเท่านั้นนะ เรื่องอื่นท่านห้ามไปแตะต้อง ข้าจะไม่ยอมเปิดให้ท่าน
เฟิงเย่กำมือทั้งสอง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ขณะเอ่ย